จี ดี เอส กับ Netflix ทำร่วมกันแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยครับก็ไม่เคยทำซีรีส์รู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากแล้วยิ่งแบบว่าได้มาทำกับทีมที่ทำภาพยนตร์มาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นซีรีส์ที่วิธีการทำไม่เหมือนเหมือนหนังเลยครับแล้วยิ่งได้ทีมนักแสดงที่ผมค่อนข้างแบบเป็นทีมที่ dream team สำหรับผมเหมือนกันนะเป็นคนที่มีความสามารถหลายๆคนมารวมกันก็รู้สึกว่า แบบ เป็นเป็นซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูครับ
อืมเห็นว่าก่อนจะออกมาแต่ละฉากแต่ละคนก็คือต้องไปแบบไปเรียนรู้ character ของตัวเองกันด้วย อันนี้คือทางพี่โอจัดแจงอะไรให้ให้บ้าง
คือจริงๆก็มีการเวิร์กช็อปอะครับแต่ว่านักแสดงทุกคนมี input กับผมเยอะมากแบบว่าอย่างคุณไอซ์เนี่ยก็แบบว่ามีโหทำ keynote มาเลยว่าตัวละครเนี่ยควรจะทำทรงผมยังไงควรจะมีรอยสักอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบ input เยอะมากคุณนัทก็มีแบบไอเดียมาเสนออะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆคนแบบว่าค่อนข้างที่จะ แบบมี input กับกับเราเยอะแล้วเราก็แบบมาต่อยอดกับบทของเขาที่ทำให้มันมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
พี่โอ๋ว่าไงบ้างเรื่องเรื่องนี้ดูเหมือนจะมีกลิ่นอายของความเป็นชัตเตอร์เหมือนแต่ก่อนไหมครับหรือมันแตกแตกต่างยังไงกับผลงานของพี่โอ๋
จริงๆแล้วครับตอนก่อนหน้านี้ที่ทำ horror film ทำหนังผีอะไรเงี้ยมันแบบว่า มันไม่ได้เคยทำ thriller จริงๆเลยอันนี้เหมือน thriller จริงๆที่แบบว่าไม่ได้แตะตรงที่เป็นแบบเรื่องสยองขวัญเลยมันเป็นเหมือน high concept ที่เรา what if ขึ้นมาครับสมมุติถ้ามันมีเครื่องมือหรือมีมือถืออะไรอันนึงเนี่ยที่สามารถลบคนให้หายไปได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นโดยที่แบบว่าไม่ได้แตะต้องไปในเรื่องแบบโอ้ยเรื่องศักดิ์สิทธิ์เรื่องเฮี้ยนอะไรก็ไม่มีเลยครับ
อืม
เป็นเหมือนเป็นเหมือนหนัง high concept เป็นเหมือนหนัง thriller ที่มีตัวละครที่มีความซับซ้อนมีเรื่องดราม่าที่แบบว่าน่าสนใจอะไรเงี้ยครับ
อืมเรา
กดดันไหมพี่โอ๋พอมันแบบฉายร้อยเก้าสิบประเทศทั่วโลกเราทำยังไงให้มันถูกจริตแบบคนดูหลายประเทศอะไร
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นเรื่องสากลอยู่แล้วครับไอ้เรื่องเรื่องที่ผมทำอันเนี้ยว่ามันเป็น high concept เกี่ยวกับมือถือที่ลบคนได้ผมว่าน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสที่ดีมากกว่ามองในแง่ดีนะครับในการที่แบบว่าคอนเทนต์ไทยได้ไปฉายให้คนดูพร้อมกันหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยแบบปกติฉายหนังกว่าจะเวียนฉายทั้งโลกนี่มันก็ใช้เวลาอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบว่า คืนเดียวทุกคนได้ดูหมดเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากติดตาม
อืม
feedback อยากรู้ว่าทุกคนจะคิดยังไงกับซีรีส์ไทยอะไรเงี้ยครับ
อ่าเราเราคาดหวังกับการให้สร้างปรากฏการณ์ให้คนกลัวโทรศัพท์มือถือไหมฮะแบบตอนก่อนแล้วคนอาจจะกลัวกล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ไม่คิดว่าจะให้กลัวมือถือครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากตั้งคำถามกับคนดูมากกว่าว่าถ้าเรามีอุปกรณ์แบบนี้เราจะใช้มันไหมแล้วถ้ามันลบคนจริงๆอ่ะ มันลบได้จริงเหรอ
อืม
แบบมันยังมันมันจะทำให้ภาพคนที่เราลบไปมันยิ่งชัดขึ้นมาหรือเปล่าร่องรอยของเขาแม้เขาจะหายไปแต่มันยิ่งชัดยิ่งตาตึงขึ้นมาหรือเปล่าหรือจริงๆเราไม่สามารถลบใครออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนอยากตั้งคำถามกับคนดูมากกว่า
ค่ะอ่ะมานักแสดงบ้างคุณไนท์สึก่อนอ่ะเป็นคนแรกเลยเป็นไงบ้างคะกับเรื่องนี้ทุ่มเทต้องไปทำผิวด้วยต้อง เพิ่มน้ำหนักด้วยเป็นไงบ้างอ่ะเชิญเดินหน้านิดนึง
ครับก็ก็ก็รู้สึกว่าเออเราเราอยากจะตั้งใจเจอทีมที่ที่ดีแล้วก็แล้วก็ทีมผมเป็นคนตั้งใจทำงานอยู่แล้วครับแล้วก็แต่พอมาเจอทีมที่มีพลัง
อืม
ในการทำสิ่งนี้ด้วยกันที่จะ ฉายสู่คนทั้งโลกผมรู้สึกว่าเออมันมีพลังที่มากขึ้นกว่าเดิม ก็เราก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็มีไปเวิร์กช็อปทำตัวละครแล้วก็สร้าง character ที่พี่โอบอกแล้วก็ดีที่พี่โอเป็นผู้กำกับที่เปิดทางให้นักแสดงได้ input เกี่ยวกับการ develop ตัวละครซึ่งผมก็สนุกมากแล้วก็ขอบคุณพี่โอมากที่ที่ที่ให้สิ่งนั้นมาครับผม
อืม
ก็เป็นการร่วมงานกันระหว่างผู้กำกับนักแสดงแล้วก็มีความน่ารักแล้วก็นักแสดงทุกคนที่ทำงานด้วยก็รู้สึกว่าแบบเข้าเข้าทางกันดี
อืม
อย่างของไอ้สื่อแบบว่าโดน เล่นงานแสดงที่มันต้องแบบเปลี่ยน physical เยอะมากมันยากง่ายยังไงเรื่องนี้ต่างต่างเรื่องอื่น
คือ จริงๆตอนแรกเริ่มคุยกับพี่โอมาไม่ได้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 คุยตัวละครไม่ได้เห็นว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับคิดว่าจะเป็นตัวเองเล่นเลยแหละแต่พอลองไป research ลงไปลึกว่าเขาอยู่ที่ฟาร์มเขาอยู่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ความยากมันก็เริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นครับผมว่ามีผมก็ ก็ตอนที่มาก็หนักอยู่เหมือนกันครับ
อืมอืม อ่ะทางฟ้าบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะกับเรื่องนี้มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงบ้างในในตัวเรา
จริงๆมีต้องเรียนเพิ่มเยอะค่ะ ทั้งเรื่องการขี่ม้าอย่างที่บอกไป แล้วก็มีเรื่องการไปสร้าง environment รอบๆตัวให้มันได้แบบสภาพแวดล้อมที่มันเหมือนกับตัวละคร เพราะว่าเราไม่ไม่เคยเจออย่างนี้ในชีวิตจริงเลย
อืม
แล้วก็จริงๆเพราะว่าตัวบทอะค่อนข้างยาก เพราะมันมีความซับซ้อนค่อนข้างสูง แล้วเราเหมือนต้องทำความเข้าใจกับเรื่องทั้งหมดจริง ๆ มันมีความเป็น high concept ด้วยอย่างที่บอกแล้วเราเราต้องไป work กับอะไรที่เราไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงค่อนข้างเยอะค่ะ เราต้องทำการบ้านตรงนั้นอ่านเยอะมาก แล้วก็คุยกับเพื่อนๆคุยกับนักแสดงแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยกันเนี่ยเราก็เหมือนต้องมาเคลียร์กันเยอะมากๆว่าเรามองเห็นงานตัวเนี้ยเป็นยังไง มองเห็นตัวละครเป็นยังไง เพื่อให้มันแบบเข้าใจตรงกันอะไรเงี้ยเพราะว่าค่อนข้างทำการบ้านเยอะค่ะ แต่อย่างว่าอาจจะไม่ได้เป็นเรื่อง physical แต่อย่างฟ้าก็จะเป็นแบบสร้างแวดล้อมต้องฉีดน้ำหอมต้องแต่งตัวแบบนี้สร้างสร้างรอบๆตัวให้มันรู้สึกว่าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมอืมอืมอ่ะคุณนัทค่ะเป็นไงบ้างฮะ
ครับ
เรื่องนี้ต้องเปลี่ยนแปลง character หรือว่าต้องไปลงลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืมจริงๆผมคิดว่า ผมคิดว่าทุกทุกทุกตัวละครมันคงมีเฉดที่มันละเอียดลงไปของมันนะครับทีนี้ถามว่า เอมเขามีความผิดแปลก ไหมเนี่ยผมผมคิดว่าไม่แต่ถามว่ามันเป็น
อืม
character ที่ผมเคยเคยลงไปแตะเฉดนี้ไหมอะก็ไม่เช่นกันคือมันใหม่สำหรับผมแต่ผมเชื่อว่าเอมจะเป็นจะเป็นตัวละครที่ทุกคนจับต้องได้แล้วก็จะเป็นตัวที่ ที่พาไปเจอกับเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องอะไรเงี้ยก็มันอย่างที่เมื่อกี้พูดเมื่อกี้ไปตอนสัมภาษณ์นะมันมันเป็นเรื่องการเห็นภาพทั้งหมดด้วยครับเส้นความสัมพันธ์แต่ละตัวละคร เอ่อวิธีการที่เราใช้ซึ่งกันและกัน ซึ่งอันเนี้ยก็จะมาจากการทั้งทั้งพี่โอมาฝั่ง production มาในบทเอง แล้วก็เป็นการบ้านจากพวกเรานักแสดงด้วย มันก็เหมือนเป็นเป็นการแชร์กัน แล้วก็
อืม
หวังว่าไอ้สิ่งที่เราเจอทางออกร่วมกันเนี่ยมันมันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
อืมได้ร่วมงานกับสองสาวที่แบบว่า
ครับ
หินทั้งคู่เลยยากทั้งคู่เลยเป็นไงบ้างในในตัวเรา
ครับ จริงครับหินทั้งคู่เลยครับ
เออเพราะว่าแต่ละคนคือแสดง
แข่งเป็นหินเนาะหรือเล่นเป็นต้นไม้หรืออะไร หินยังไง
ครับจริงๆเก่งเก่ง
แสดงดีแสดงดีเออ
เก่งทั้งคู่ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ฟ้ากับออกแบบแต่จริงๆทุกคนตรงเนี้ยผมว่าเป็น ทุกคนพูดเป็นหินทุกคนอะไรล่ะ
เป็นหินทุกคน
คือจริงๆทุกคนเก่งครับแล้วก็แล้วก็มัน
จะไม่หลุดคำว่าหิน จะนอนไปเรื่อย
โลกของ Delete ที่เราจะได้เจอกันนะมันมันเข้มข้นมากมัน ทีนี้เวลาเราเจอกันมันก็คือศาสตร์เข้าเข้า เข้าสู่อารมณ์ที่มันสูงมากๆนะผมผมสนุกมากครับเหมือนเข้าไปแล้วแบบยิงปืนใส่กันแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน
ไม่มีใครยอมใคร เอาแบบบ้างค่ะ
สนุก
ค่ะ
อ่ะเป็นไงกับกับกับซีรีส์เรื่องนี้เห็นว่าต้องต้องไปศึกษาข้อมูลด้วยคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จริงๆเป็น character เป็น character ใหม่ที่อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับตัวละครออนในซีรีส์เรื่องนี้มากค่ะเพราะว่า มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันในการที่เรามีครอบครัวคนในครอบครัวที่เป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันกระทบกับการใช้ชีวิตกับความแข็งแรงทางความคิดของตัวละครค่อนข้างเยอะมากๆแล้วแบบการว่ามีแค่คุณแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์กับคนรักก็คือเอมก็คือพี่นัทใช่ไหมคะไปไหนละอ๋ออยู่นี่
ที่หินที่หิน
อยู่ มี ทำไมที่เดิมดิ
เขาแอบข้างหลัง
ชี้ไม่ได้
หาหาตัวไม่เจอ
ค่ะซึ่ง
เออ
ก็ มันทำให้เกิดความเชื่อบางอย่างเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งอะค่ะหมายถึงว่าเหมือนพอ
อืม
พอเรากลายเป็นคนที่ไม่มีใครอะ
อืม
เราเลยแบบมันนำพาไปสู่หลายๆเรื่องเหมือนกันกับไปเบนกับผู้ชายคนนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ช่างใจร้ายเหลือเกินเนาะเออ เออ
หลบทำไมเนี่ย
มันเดี๋ยวมันบังกันไงครับขอโทษครับไปต่อเลย
แต่นั่นก็ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เครียดพอสมควรสำหรับ
ค่ะ
character เราใช่ไหม
เอาแบบว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เครียดค่ะแต่เป็นเรื่องที่ใช้ความรู้สึกเป็นตัวละครที่ใช้ความรู้สึกเยอะจะไม่ได้อยู่ที่หัวละเราเราเป็นช่างภาพสายลุยเหมือนแบบมันใช้ใจในการถ่ายรูปมันใช้ใจในการทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่ะคู่นี้บ้างค่ะคุณเจ้านายกับ
ไป จะไปอยู่ตรงนั้นก็ไป
เราเราควรขยับเข้าไปไหม
ขยับหน่อยลูกเอออ่ะเป็นยังไงบ้างของ คู่ของเราอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนเนาะ
ชาเลตก่อน
ค่ะ
เออ
อย่าเปลี่ยนที่นะ
ชาเลตก่อนแล้วกัน
ค่ะอย่าเปลี่ยนที่นะอยู่ที่เดิม
ได้ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้ว
อ่ะค่ะก็
ครับ
ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับ Netflix กับ จี ดี เอช ค่ะ แล้วก็นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนใหม่หมดเลยสำหรับชาก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ จริงๆค่ะ
อืม
เอ่อ คำถามคืออะไรนะ
เออ
การการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
อ่าเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างต้องต้องเพิ่มเติมไงเพราะว่า
อ่า ก่อนอื่นคือผมต้องดูก่อนว่าแบบมันมันเป็นธีมยังไงคือตอนมารับแล้วผมรู้สึกว่าพอดูถึง cast และผู้กำกับและทีมงานข้างหลังข้างหลายผมคิดว่าธีมธีมมันคือทุกคนตั้งใจและมีเป้าหมายเดียวกันมากคืออยากทำให้มันดีสุดๆไปเลยนะฮะแล้วแล้วแล้วก็พอมาเล่นกันพอมาเวิร์กช็อปพอผมได้ยกยกหูคุยกับพี่โออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันพร้อมแล้วเหลือเหลือเราเนี่ยแหละ <laughs> ก็ก็เหมือนต้องไปทำความเข้าใจบทว่าเออไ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 อเด็กคนเนี้ยโต้งปมปมปมมันเป็นยังไงที่บ้านความรู้สึกเศร้ามันเป็นเศร้าแบบไหนเหงาแบบไหนแล้วก็เออ ความรู้สึกที่จะเชื่อมไปหาคนหลาย ๆ คนได้จาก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 การที่เป็นเด็กที่อยู่คนเดียวมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะการการการเหมือนพอไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งหรือการเจอ character ต่างๆ มันก็ได้ react ที่ต่างกันไป แล้วผมคิดว่าตรงนี้น่าน่าสนใจและมันสนุกมากๆสำหรับผมในเรื่องนี้นะฮะ
อืม อืมบอกว่าก่อนก่อนจะมาทำก็ต้องแบบ คุยกันผ่านโทรศัพท์มันก็ค่อนข้างจะทางไกลเนาะ
ครับผมใช่
มันมันมีวิธีปรับจูนกันยังไงบ้างกับกับทีมงานทั้งหมด
เอ่ม
เราได้เวิร์กช็อปกัน
ได้เวิร์กช็อป
ไม่กี่ครั้ง
เหมือนผมกลับมาเวิร์กช็อปสักสักสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่แล้วแล้วเข้าหน้ากล้องเลย
อืม
ที่เหลือคือเหมือนเป็นสัญชาตญาณหน้ากล้องแล้วตัวไอ ตัวละครรู้สึกยังไงณตอนนั้นที่ยืนอยู่พี่โอก็จะให้ input นักแสดงมากๆอย่างอย่างอย่างที่พี่ๆพูดกันไปเมื่อกี้ก็เหมือน
อืม
adapt adapt กันไปแล้วมันเลยรู้สึกว่าทุกคนได้ปล่อยหมด max แล้วจริงๆอะไรเงี้ย
อืม ตัวชายเองก็ character กรี๊ดกราดเหมือนกันในเรื่องระเบิดอารมณ์อยู่บ่อย
ค่ะ
การนะ
ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะอาจจะมีมีทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นอีก character หนึ่งที่ใหม่มากๆแล้วก็ส่วนตัวชาส่วนมากทุกคนจะเห็นชาในละครมากกว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกค่ะก็เลยเอ่อแล้วทุกคนอาจจะเห็นชาตั้งแต่เด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เนาะวันนี้ ใส่ชุดสีแดงด้วยวันนี้
ๆเออ
อ่าก็
เออ
ทุกคนอาจจะเห็น
character ใจเออ
นั้นมาก
ยืนด่าที่ตลาด
ด่าที่ตลาดมากกว่าก็นี่ก็ไม่ได้ด่าเท่าไหร่ก็จะเปลี่ยนเป็นถือมือถือแทน
เออ จ้ะ
ดูชอบใจนะคะ
ชอบค่ะชอบหนูมากเลยตอนนั้นติดใจ
ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นอีก character หนึ่งไม่ไม่อยู่ในตลาดแล้วค่ะ
ค่ะเออ
ดีครับ
อ่ะทางพี่โอดีกว่ามาฝากเลยฮะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แปดตอนเนอะพี่ได้ได้รับชมกันวันไหนคะ
ก็อยากฝากซีรีส์ Delete นะครับ ทั้ง แปด ตอน แปด episode นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม